จุฬาครับคิดค้นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด-19 ให้ตายได้ใน1 นาทีนะโหเจ๋งมาก
ครับ
นะครับนี่ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์อมรพันธ์เสรีมาศพันธ์นะผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็บอกนะครับบอกว่าทางหน่วยเนี่ยได้คิดค้นเจลแอลกอฮอล์มาใหม่เขาบอกว่าเจลปกติเนี่ย บางคนมันแพ้
ครับ
นะเจลที่เราใช้อยู่เนี่ยที่ซื้อตามร้านขายยาหรือว่ามีการแจกกันเนี่ยฮะบางคนแพ้ใช้ไปนานๆอาจมีผลข้างเคียงครับผิวหนังจะแห้งพอแห้งปุ๊บมันจะระคายเคืองแล้วก็คันนะฮะเด็กบางคนเนี่ยใช้ไม่ได้นะ
ครับ
ทั้งที่จริงๆเนี่ยเราอยากใช้ให้ลูกอ่ะนะแต่ว่าบางคนก็แพ้หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยที่ผิวบอบบางเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะฮะ
ครับ
รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์หลายคนฮะก็แพ้
ครับ
พวกนี้ยิ่งหนักเลยคุณเก่งเพราะว่าใช้ตลอดวันไง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้เพราะก็ต้องสัมผัสกับมีความเสี่ยงที่จะสัมผัสเชื้อโรคฮะ ทางจุฬาเขาเลยคิดค้น ไอ้ตัวเจลนี้ขึ้นมาใหม่นะฮะทดสอบขึ้นมาใหม่ปรากฏว่าผลทดสอบดีมากนะครับ
อืม
สามารถฆ่าเชื้อโควิด -19 ให้ตายได้ภายใน1 นาทีฮะ
อืม
โอ้โหนี่แล้วก็บอกว่าผลิตภัณฑ์นี้ครับได้รับเลือกให้เป็นนวัตกรรมเพื่อสุขภาพเป็นของที่ระลึกในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติปี 64 แล้วก็จดแจ้งสิทธิบัตรระดับชาติแล้วด้วย
อืมแต่ว่าราคาเขายังไม่เปิดใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่าต้นทุนเขาต่ำก็ต้องดูราคาเปิดมาแล้วเท่าไหร่
โอ้ยถ้าจุฬาผลิตเองอ่ะต้องต่ำนะ
อืม ครับ
นี่ฮะแล้วเขาไม่หวงสูตรหรอกนี่
อืม
ทางผอ.ศูนย์นะครับคุณหมออมรพันธ์ก็บอกแล้วว่าเจลนี้เนี่ยนะครับไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
อืม
นี่เพราะฉะนั้นไม่ติดไฟนะครับแล้วก็เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่แบบสัมผัสผิวหนังได้สูตรละลายน้ำมีกลิ่นหอมไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังแล้วก็เตรียมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีก็คือบอกสูตรนั่นแหละให้กับบริษัทนะฮะไปผลิตบริษัทแห่งหนึ่งแล้วกันไปผลิตจำหน่ายให้แก่ประชาชนทั่วไปนะครับตอนนี้มันอยู่ในรูปแบบของสเปรย์ฮะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยพ่นชึด
อืม อ่า
นี่ แล้วก็ไม่ต้องล้างน้ำออกด้วยนะแต่จริงไม่ต้องบอกก็ได้เพราะว่าเราก็ไม่ล้างออกอยู่แล้ว
อืม
นี่ครับแล้วก็สามารถฉีดพ่นได้ทุกๆ4 ชั่วโมงติดทนนานทั้งวันนะ แต่ว่าหลีกเลี่ยงหน่อยก็แล้วกันดวงตาช่องปากจมูกพวกนี้นะครับ
ก็ดีดีนะถือว่าเป็นตัวเลือกเพราะที่ผ่านมาเราก็ใช้แต่แอลกอฮอล์มือก็แห้งเลยกดทีกดที
แต่บางคนแต่บางแอลกอฮอล์มันก็แบบเยิ้มๆอ่ะมันก็ชุ่มชื้นหรือเปล่า
ครับ อืม
เก่ง
มันน่าทำให้ผิวแห้งนะใช้บ่อยๆแอลกอฮอล์
เขาบอกอายุมันนานด้วยนะ2 ปีทีเดียว
ครับ
นะก็ถือว่า น่าสนใจนะครับถ้าผลิตออกมาขายก็น่าจะเป็นที่ยอมรับของตลาดนะครับ
ครับ